คือจริงๆอ่ะที่ผมสองจิตสองใจอ่ะเพราะว่าไม่อยากเก็บเพราะเก็บไปก็เท่านั้นแหละคนเล่นเซิร์ฟนี้แม่งไม่รู้คุณค่าว่าของแต่ละชิ้นอ่ะมีคุณค่าอะไรแบบไหนยังไงบ้าง
จุนปิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนปิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
คำว่ามีคุณค่าในที่นี้ก็คือ สมมติเพื่อนๆอยากได้ดาบ เอ็ม เจ็ด สมมุติว่า M top เลย M top เลย M เอ่อ M top เท่าไหร่วะแปดป่ะ สมมติเพื่อนๆคิดว่ามีคนบอกมา มีคนเขาพูดกันว่าโห เอ็ม แปด เนี่ยคือดีมาก เอ็ม แปด คือเจ๋งมาก อยากใส่ดาบ เอ็ม แปด โน่นนี่นั่น เอ็ม แปด สองรู สมมติ หนึ่งร้อย เอ็ม ในความคิดของคนที่เล่นอยู่ตอนเนี้ย ความคิดของผู้เล่นตอนเนี้ยก็คือว่า ดาบที่เจ๋งคือ เอ็ม แปด สองรู แล้วต่ำกว่านั้นไม่มีความหมาย ในความคิดของคนที่เล่นอยู่ตอนนี้เขาจะคิดแบบนี้ แต่สมัยที่เราผมเล่น พี ซี เมื่อก่อนนะไม่ใช่ เอ้ยถ้าดาบ เอ็ม แปด สองรูแม่ง หนึ่งร้อย เอ็ม แม่งจะมีดาบ เอ็ม เจ็ด อาจจะเป็นแค่รูเดียว หรือว่าไม่มีรู แต่ เอ็ม เจ็ด อ่ะ คือมันใช้ได้นะ จากราคาที่เราต้องไปซื้อ เอ็ม แปด สองรู หนึ่งร้อย เอ็ม เราอาจจะซื้อ เอ็ม เจ็ด รูตัน หรือว่า เอ็ม เจ็ด รูสองรู ที่แม่งถูกลงมากว่ากันครึ่งครึ่ง อาจจะมากกว่าครึ่งด้วย อะไรแบบเนี้ย แต่แต่ผู้เล่นในเซิร์ฟไทยตอนเนี้ย ไม่รู้คุณค่า สมมุติว่าเนี่ยผม drop สมมติอันนี้ อันเมื่อกี้มา สมมติ drop มาแม่งเป็น เอ็ม เจ็ด แต่รูตัน ถามว่าขายได้ปะไปโพสต์ตอนเนี้ยแม่งไม่มีราคาเลย ถูกมาก เพราะว่าเพราะว่าผู้เล่นน่ะมองแต่ว่า อ๋อเขาบอกกันว่าออฟนี้แม่งยังไม่ top กูจะรอเอาออฟ top กูจะรอซื้อออฟ top มีตังค์ซื้อหรือยัง เปิดดูคลังตัวเอง แต่ถ้าใครมีตังค์ซื้อแล้วโอเคไม่ว่า แต่ผู้เล่นธรรมดาทั่วไปอ่ะสายฟรีสายประหยัดสายเติมน้อย มัวแต่มองของ top ถามว่าถามว่าตังค์ในคลังยังไม่มีซื้อเลย แต่ว่าแต่ว่าจะรอของ top อย่างเดียว แล้วก็ใส่ของฟรีที่มันเป็นชุด G เอ่อ จี เก้า บวกแปด ซึ่งถามว่ามันดีไหมโอเคมันใช้ได้ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายอ่ะแม่งไม่เท่าของ craft แบบของ craft ที่มันดีๆอ่ะของ craft แมนสองรูของ craft ชื่อชื่อสีทองอะไรอย่างเงี้ยสองรูสามออฟอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นน่ะดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้ของ craft สามออฟนะต่อให้เป็นเซตแบบต่ำๆด้วย Shadow T หรือ จี เจ็ด หรืออะไรก็แล้วแต่แต่จับมาบวกสิบห้าบวกยี่สิบอ่ะไปเทียบ Attack ได้เลยครับไปเทียบ Attack ได้เลยว่าบางครั้งค่าพลังโจมตีแม่งโคตรใกล้เคียงโคตรจะใกล้เคียงกับไอ้นี่เลยลองลองเทียบกันดูก็ได้ว่า Blade บวกสิบห้าเดี๋ยวลองจะเทียบเดี๋ยวผมจะลองเทียบในตลาดให้ดูว่าเนี่ยเทียบพลังโจมตีแล้วมันประมาณไหนมันประมาณมันประมาณอาจจะได้ดาบบวกอะไรอะไรประมาณนี้อ่ะเนี่ยนะสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะเอ่อเอ่อเป็น Blade บวกสิบห้าโจมตีสองร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวไปดูในตลาดอ่าเอาเลดออสอ่ะเลดออสอันนี้เลดออสไม่บวกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเองน้อยมากน้อยมากบวกสองอ้าวเฮียกดผิดหรือเปล่า อ่ะทำไมบวกสองมันก็ร้อยแปดเก้าอ่ะ อ๋ออันนี้มันมีรู อ่ะอ่ะบวกเยอะๆหน่อยดิ หาหาบวกสามบวกสี่มีไหม เนี่ยบวกสี่ red osmium นะบวกสี่นะสองร้อยสี่เอง อ่ะขยับขยับเลเวลขึ้นไป อ่า mithril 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 ไม่บวกสองสามสอง แต่ว่าออฟกากแต่ว่าออฟกากมาก อ่ะเราดู mithril บวกสาม เออ mithril บวกสามค่อยมากกว่าหน่อย mithril บวกสามค่อยมากกว่าหน่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเทียบกัน อันนี้คือ mithril สองรูธรรมดานะบวกสามนะแล้วก็คือ อันนี้คือไม่มี option นะ สอง เอ็ม นะแต่ถ้าเพื่อนๆเทียบกันยกตัวอย่างเช่น blade อันเนี้ยแม่งมีออฟแบบ ออฟแบบของผมเลยอะ เอ้ยกดผิด เนี่ย ถ้าถ้าสมมุติถ้าสมมุตินะอันเนี้ย พลังโจมตีพอๆกับ mithril เมื่อกี้ใช่ไหม แต่ว่า mithril มีออฟแบบเนี้ย crit rate แปด cri ดายี่สิบแปดเนี่ย คิดว่า mithril อันนั้นน่ะเท่าไหร่ เพื่อนๆคิดว่า mithril อันนั้นน่ะจะราคาเท่าไหร่ ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่พลังโจมตีเนี่ย สองสี่เจ็ดกับสองหกสิบกว่าเนี่ยกับ mithril บวกเมื่อกี้บวกอะไรวะบวกสามป่ะ แต่อันนี้อันนั้นคือบวกสามแบบไม่มีออฟอะไรเลย แล้วต่อให้ต่อให้ได้ mithril มา มีมีมีถามว่าคนธรรมดามีโอกาสตี mithril ขึ้นบวกวะบวกสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยมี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 โอกาสไหมผมบอกได้เลยว่าแม่งน้อยน้อย ถ้าเป็นระดับเกมเปิดใหม่ๆอ่ะผมผมอยากจะแนะนำว่า เอ่อ จี เจ็ด เนี่ยกำลังดีกำลังดีคำว่ากำลังดีหมายถึงว่า จี เจ็ด ออฟต้องสวยเลยนะออฟต้องสวยเลยแล้วก็ต้องบวกเยอะเนี่ยบวกบวกอันนี้คือสิบห้าแต่จริงๆรู้สึกว่าจะบวกได้ยี่สิบแถมมีบวก อี เอ็กซ์ เกินขึ้นไปอีกสี่ขั้นอีก มันมัน มันบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปมองของแพงๆ Red Osmium Mithril ดาบธรรมดาครับออฟสวยๆ แล้วก็ ตีบวกให้ได้เยอะๆมีประสิทธิภาพกว่าดาบแพงๆที่ออฟแม่งไม่สวยอีก คำนวณต้นทุนการตีบวกแล้วซื้อดาบ cash shop คุ้มกว่าเอ้ยจริงๆถูกต้องครับอย่างที่คุณทรงพลว่าดาบ cash shop ตอนเนี้ยคือเขาทำมาแล้วไง จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ผมไม่รู้ว่า patch หน้าเขาจะเอาไว้หรือเปล่าแต่ว่าผมบอกทุกวันว่าเขาขายต่อผมก็ซื้อ ดาบนี้สามารถใช้ได้อีก นานแสนนานผมผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าดาบเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งใช้ได้จน patch ตันคุณไม่ต้องเปลี่ยนของอีกเลย เซตสิบห้าใน cash shop ตอนนี้นะคุณไม่ต้องเปลี่ยนของอีกเลยใช้ได้จน patch ตันในปัจจุบันเผลอๆอัพไปอีก patch หนึ่งแล้วถ้ามีของเซตนี้มาขายก็ยังใช้ได้อยู่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าให้เพื่อนๆลองคิดว่าอ่ะสมมติอันเนี้ยเป็นของขั้น Shadow Taitei จี เจ็ด แล้วเนี่ยแล้วออฟประมาณเนี้ย แล้วบวกสิบห้าถ้าจะมีดาบที่ดีกว่าถ้าจะมีดาบที่ดีกว่านี้มันก็ต้องเป็นออสเมียม มันก็ต้องเป็น red ออสเมียมมันก็ต้องเป็นซิกเป็นมิทริลถูกปะ แล้วลองคิดดูว่าให้มันเป็นดาบขั้นสูงพวกนั้นน่ะแล้วออฟขนาดเนี้ยยังไม่ต้องคิดเรื่องบวกสิบห้าด้วยยังไม่ต้องมองเรื่องบวกสิบห้าด้วยแม่งใช้เพชรแดงอีกมหาศาลใช้เงินอีกเป็นร้อยเป็นพัน เอ็ม แค่ให้มันเป็นของระดับออสเมียมระดับมิทริลที่ออฟแม่งขนาดเนี้ย เพื่อนๆคิดว่าแม่งจะอันละกี่พันละ ผมว่าอันแม่งคงหลายพันหลายหมื่นอะ ถ้าถ้านับแค่ใน cash shop ปัจจุบันนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเดือนหนึ่งซื้อไปเถอะแม่งถือว่าเป็นอาวุธ end game patch นี้เลย จริงๆถือว่าเป็นอาวุธ end game patch นี้ได้เลยไปได้ทุกที่ใช้ได้ยาวๆสามสิบวันโคตรคุ้มถ้า patch หน้าแม่งเอามาขายอีกผมก็ซื้ออีกแล้วผมก็ไม่เปลี่ยนของด้วยแทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอาวุธเป็นขั้นสูงกว่านี้เลยเพราะว่าเดือนละสี่ร้อยห้าสิบบาทแม่งจบทุกอย่างจบจบไป เผลอๆจบแซง patch นี้ไปอีกอันนี้ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าใช่ปะ patch ต่อไปเขาขยายเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรอผมว่าเผลอๆหนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังใช้ได้เซตเนี้ยจริงๆไปลงดันต่อ